อ่ะ ถ่ายคลิป ขัดละเอียดละ
ใกล้แล้วไป
ใกล้แล้วแล้ว เหลือสามลำ เหลือ อันนี้ยังบ่ทันฝังทองเหลือง
อันมื้อนี้แล้วแล้วติขัดละเอียด
แม่น อันนี้ขัดละเอียดเรียบร้อย ก็สิเหลืออยู่นี่สี่ลำ อันนี้ก็เสร็จแล้ว
ขัดละเอียดแล้วเฮ็ดสีติ หรือว่าเฮ็ดหยังต่อ
เฮ็ดสี ก็สิมื้อนี้ก็น่าสิได้พ่นย้อมสีนะครับ ย้อมสีพวกเนี่ย พวกสีไม้ประดู่ที่มัน
ส่วนมากสิย้อมสีอันหยัง หรือแล้วแต่
แล้วแต่ช่างสิเฮ็ดน่ะ ส่วนมากก็เพิ่นก็สิย้อมเป็นออกสีไม้โอ๊ก มันก็สิออกสีโทนประมาณนี้ครับ
อ๋อ แม่นไม้ประมาณนี้ก็ออกสีนี้ติ
แม่น
อ๋อ สีโอ๊ก
สีไม้โอ๊ก เพราะว่า
ออกดำ โอ๊กนี่คล้ายๆ ออกเข้ม
ๆ แม่น เข้มออกดำ ออกดำเลยแหละ ดำแดง ก็เนี่ย พวกเนี่ย พวกสีที่บ่แจ่มคักนะ เนี่ย ก็สิเฮ็ดสี ก็สิย้อมไป เพราะว่าถ้าเป็นแบบท้ายนี่ คือลายมันงามแล้ว ลายมันงาม ลายมันสวยแล้วนะครับ ก็สิ ถ้าแบบนี้ก็สิบ่ย้อมนะครับ เนี่ย เพราะว่าก็โชว์ลายไม้ไป
ใช่เบิ่ง เออ ลายไม้งามอยู่เด้ล่ะเนาะ
แม่น ถ้างามแล้วก็สิ
อันนี้ไม้หยังนี่
ประดู่
นี่ไม้ประดู่
ประดู่
ใส่อันใดไม้ชิงชังมีบ่ในนี่ หรือว่าบ่มี
ชิงชันมีตัวนี้
ชิงชัน นี่ไม้ชิงชันน่ะ
ชิงชัน
อันนี้เพิ่นสั่งบ่อนร่องแม่นบ่
แม่น อันนี้มะ
แบบไม่ร่องนิ้วก็ดีนะ จับถนัดมือดี แม่น สำหรับคนที่แบบไม่ต้องสั่งร่องนิ้วก็ได้
มือเล็กมือใหญ่
สามารถจับได้
จับได้ บ่มีปัญหา แต่ถ้า
ถ้ามือใหญ่มันจะได้ไหมนี่
ได้
จับตรงไหน จับตรงนี้
เพราะว่ามันบ่มีร่องนิ้วเด้ แต่ถ้าคนมือใหญ่ก็บ่แนะนำให้สั่งงานร่องนิ้วนะครับ เพราะว่าถ้าคนมือใหญ่กำร่องนิ้วอะ นิ้วมันสิชิดกัน มันแน่นมือ
ร่องนิ้วนี่หมายถึงว่าช่างเฮ็ดเพื่อความสวยงามเด้น่ะ เห็นบ่ แล้วก็
ถ้าคนมือเล็ก ถ้าคนมือน้อย คนมือ
จั่งเฮามือน้อยเฮาก็จับได้นี่พอดีเลยเด้เนี่ย
แม่น ถ้าคนมือปกติอะ ถ้าคนมือน้อยหรือปกติ คนทั่วไปเนี่ยสิจับได้พอดี แต่ถ้าคนอ้วน คนมือใหญ่ สิติดปัญหานะครับ กับร่องนิ้ว ก็สิติดปัญหาแหน่นิดหน่อยแหละ กำก็สิกำบ่ถนัดมือแหน่ แต่ถ้ามักก็
ชั่งได้
จับได้คือเก่าครับ ถ้ามัก ถ้ามักก็ได้คือเก่า
ถ้าเอาแบบสะดวก ใช้งานแบบสะดวกก็คือบ่ต้องชั่งร่องนิ้วก็ได้
แม่น อันนี้
แบบใช้ได้
กำได้ทุกทรง
กำได้ทุกแบบ
ทุกเพศทุกวัย แต่ถ้างานร่องนิ้วบ่เหมาะสำหรับคนมือใหญ่ ประมาณนี้
รอบนี้ขัดละเอียด
แม่น ขัดละเอียดแล้ว ก็สิเหลือ เนี่ย เหลือสี่ลำนี่ ที่ยังบ่ทันได้ขัด
เฮ็ดงานต่อค่ะ
แม่น เพราะตื่นมาขัดแต่เช้า